นี่อย่างเราอยู่วัดป่าเราดี จุดมุ่งหมายเราจะเดิน ทางไปวัดป่าอ้อมแก้ว เราก็ต้องมี วัตถุประสงค์ของเราแล้วว่าเราจะไปอะไร เราจะเดินทางด้วยรถยนต์ชนิดไหน จะไปรถโดยสารหรือจะไปรถกระบะ หรือจะไปรถหกล้อวัดหรือจะไปรถอีซูซูเอล หรือจะไปรถสี่ประตู วัด เมื่อไปถึงแล้ว เราจะทำยังไง ในขณะที่เดินทางเราจะทำยังไง เราต้องมีการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว จิตใจของนักปฏิบัติด้านจิตภาวนาเช่นเดียวกัน เราต้องรู้แล้วว่าเราบวชมาเราบวชมาเพื่ออะไร บวชมาเดินทางใน เส้นทางของสักยบุตรพุทธชิโนรสเป็นลูกศิษย์ของตถาคตเนี่ย เราจะเดินยังไง เราจะก้าวเดินยังไง ฉะนั้นท่านจึงมีข้อวัดปฏิบัติเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัย ธุดงควัตรสิบสามขันธวัตรสิบสี่ บิณฑบาตเลี้ยงชีพเป็นวัดฉันอาสนะเดียวเป็นวัดฉันหนเดียวเป็นวัด ไม่นำภัตตาหาร ที่นำมาถวายภายหลัง รับเฉพาะของที่ตกบาตรเป็นวัด อยู่ร่มไม้โคลนไม้เป็นวัด เที่ยวป่าช้าเป็นวัด อยู่ที่แจ้งเป็นวัด อยู่เสนาสนะที่ท่านจัดให้เป็นวัด นี่ ใช้ผ้า สามผืนผ้าสบงจีวรสังฆาติเป็นวัด ไม่มีผ้าสบงอาศัยไม่มีจีวรอาศัย ยินดีอยู่ในเสนาสนะที่ท่านจัดให้เป็นวัด ฉันอาสนะเดียวฉันหนเดียว เป็นวัดเมื่อลุกออกจากที่แล้วไม่ฉันอะไรอีกให้ล่วงลำคอ ลุกออกจากที่ไปพระเล็กเณรน้อยต้องไปบ้วนปากแปรงฟัน แปรงอยู่ในห้องน้ำก็ได้ไปแปรงอยู่ที่ล้างบาตรก็ได้ เพื่อไม่ให้เศษอาหารติดไรฟัน ถ้าเศษอาหารติดไรฟันแล้วเดินไป เศษอาหารล่วงลำคอลงไป ก็เป็นอาบัติทุกกฎ หมายถึงฉันสองหน สองอาสนะ แต่ถ้าไปไม่แปรงฟันไม่บ้วนปากเลย หลัง หลังเที่ยงไปหลัง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นต้นไปแล้ว ไม่ล้าง ปากแปรงฟันไปหลงกลืน อาหารในไรฟันล่วงลำคอหลัง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นต้นไป เป็นปาจิตตี ด้วย เป็นอาบัติทุกกฎด้วย เท่ากับฉันอาหารเมื่อเย็นเลย นี่ไปศึกษาเอาดีๆทำวินัยของพระ นี่ธุดงควัตรสิบสาม เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสของบรรดาพระกรรมฐานเรา ธุดงควัตรสิบสามบิณฑบาตเป็นแถวเป็นแนวเป็นวัด ในสมัยพุทธกาล สงฆ์ทั้งหลายออกบิณฑบาต ทราบข่าวว่า หมู่บ้านนั้นจะมีงาน เลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์ งานสลากงานพัด เคยไปบิณฑบาต เส้นเดียวกันก็ไม่ไปล่ะที่นี่แตกแถวแตกแนวออกไป บิณฑบาตบ้านที่เขาจัดงานหวัง ลาภสักการะหวังอติเรกลาภ ความทราบถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติ บิณฑบาตเป็นแถวเป็นแนวเป็นวัด เคยไปเส้นไหนสายไหนก็ไปเส้นนั้น นี่เป็นธุดงควัตรอันหนึ่งหนึ่งในสิบสามธุดงควัตร บิณฑบาตเลี้ยงชีพเป็นวัดนี่ก็เป็นธุดงควัตร ข้อหนึ่ง ฉันในบาตรเป็นวัด หมายเอาบาตรเป็นภาชนะเดียว ฉันภาชนะเดียวเป็นวัด ฉันอาสนะเดียวเป็นวัด ลูกออกจากที่แล้วไม่รับอะไรอีก ฉันเสร็จลูกออกไปลืมฉันยาคูลืมฉัน นมเปรี้ยวลืมฉัน โยเกิร์ต เดินกลับมานั่งฉันอีกไม่ได้เป็นสองอาสนะเป็นสองหน ผิดธุดงควัตร ไม่ผิดวินัยแต่ผิดธุดงควัตรท่านปรับอาบัติทุกกฎ นั่นฟังสิ ละเอียดขนาดไหนอ่ะ การเป็นอยู่ของพระกรรมฐานน่ะ อยู่เช้าชามเย็นชามได้เหรอ ฉันเสร็จท่านก็ให้ไปล้างบาตรล้างเสร็จก็เช็ดเช็ดให้แห้ง การเช็ดบาตรท่านก็ให้นั่งพับเพียบหรือนั่งคุกเข่า ไม่ให้นั่งขัดสมาธิไม่ให้นั่งขัดสมาธิ เหมือนกรรมฐานนักเลงเหมือนกรรมฐานจิกโก เวลาล้างบาตรเช็ดบาตรท่านก็ไม่ให้คุยกันโวกเวกโวยวาย ปรับอาบัติทุกกฎในพระวินัย ถือว่าภิกษุไม่สำรวม นี่อินทรีย์สังวรศีลเป็นศีลข้อหนึ่งในการสำรวมอินทรีย์หูตาจมูกลิ้นกายใจ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นนะการสำรวมหูตาจมูกลิ้นกายใจ มันเป็นอินทรีย์สังวรศีลนะ นี่ธุดงควัตรสิบสาม ขันธวัตรสิบสี่ อุปชายวัตร วัดของผู้บวช ใน สัทธิวิหาริกของอุปชา เวลาเจออุปชาก็เข้าไปกราบไปไหว้ไปถามไถ่ แสดงความเคารพนอบน้อม ถ้าไปพักกับท่านก็ไปล้างบาตรล้างกระโถนไปกวาดเช็ดถูกุฏิวิหารที่ท่านพัก ซักผ้าสบงสังฆาจีวรย้อมน้ำแก่นขนุน เรียกว่าปฏิบัติอุปชาเรียกว่าอุปชายวัตร อาจาริยวัตร อุปถากครูบาอาจารย์ รับบาตรรับกระโถนล้างบาตรล้างกระโถน ซักผ้าสบงสังฆาจีวรย้อมน้ำฝาดแก่นขนุน นี่เรียกว่าอาจาริยวัตร อยู่ในโอวาทท่าน เสนาสนวัตร ข้อวัดในกุฏิตัวเองที่ตัวเองหลับที่ตัวเองนอน ตื่นมา เก็บผ้าปูที่นอน เก็บหมอนพับเสื่อ เสื่อทอมือเสื่อต้นกก ที่เอาไปปูนอนพับเก็บเข้าที่ ให้เรียบร้อย เก็บมุ้งกดให้เรียบร้อย อย่าปล่อยระโยงระยางเหมือนเป็นลูกศิษย์ไม่มีครูบาอาจารย์ กวาดเช็ดถูกุฏิวิหารที่ตัวเองหลับนอน ตรงไหนมันมีฝุ่นมันตรงไหนมันมีหยากไย่พินาออก แงนมองบนฝ้าเพดานกุฏิมีหยากไย่ไหมกวาดเช็ดถูออก ตามลูกกรงกุฏิที่เป็นไม้ก็ดีเป็นสแตนเลสเป็นเหล็กก็ดี เอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดออกอย่าให้มันมีฝุ่นอย่าให้ฝุ่นเครอะ เหล่านี้เรียกว่าเสนาสนวัตร นี่เสนาสนวัต เวจกุดีวัด ล้างห้องน้ำห้องส้วมห้องน้ำห้องส้วมห้องฐานที่ตัวเองเข้าไปอุจจาระปัสสาวะใส่ทุกวันล้างทุกวันให้มันเป็นกิจวัตรข้อวัด อยู่สันติกาวาสแต่ก่อนพระเป็นคนล้างห้องน้ำแม้กระทั่งห้องน้ำโยมก็พระ แต่ภายหลังมาหลวงปู่บุญจันทร์เราพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงปู่สมหมายเรา ท่านก็ให้แม่ชีมาดูแลในส่วนของโยม ส่วนของพระพระกับเด็กวัดก็ดูแลกันไป หลังจากกวาดลานวัดถูศาลาทำข้อวัด ตอนเย็นหลัง สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ล้างห้องน้ำห้องฐานทุกวัน กวาดอยากแย่ออกทุกวัน นี่เรียกว่าเวจกุดีวัด อาวาสิกวัดวัดผู้อยู่ในอาวาส เวลามีพระอาคันตุกะมา ตั้งน้ำตั้งกระโถนตั้งทิชชู่ แนะนำเสนาสนะแนะนำโรงฉันหอฉัน ท่านจะมาเยี่ยมครูบาอาจารย์เราก็มา รับย่ามท่านถอดรองเท้าอย่ายืนเสมอท่านเวลาท่านลงรถ เปลื้องจีวรท่านพอท่านกราบครูบาอาจารย์เราแล้วท่านจะเดินชมวัด เราก็ไปขอโอกาสเปลื้องจีวรเอาไปผึ่งให้ท่าน พอท่านจะกลับก็เอาจีวรมาถวายท่าน นี่เรียกว่าอาวาสิกาวัดวัดผู้อยู่ในอาวาส ตั้งน้ำตั้งกระโถนตั้ง กระดาษทิชชู่ตั้งน้ำ ขบน้ำฉัน นี่ อันนี้เป็นวัดผู้อยู่ในอาวาสเรียกว่าอาวาสิกวัด อาคันตุกวัด วัดผู้เป็นอาคันตุกะ สมมุติว่าเราไปเดินธุดงค์ไปจะไปขอโอกาสพักในวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไปเห็นท่านกวาดตากถูศาลาอยู่ก็วางบริขาร วางบริขารของพวกเราไว้ในที่อันเหมาะอันควร เสร็จแล้วก็ไปช่วยท่านกวาดลานวัดถูศาลาทำข้อวัด เสร็จพอท่านเข้ามาในโรงฉันปณะแล้วก็คลุมผ้าจีวรมา เปิดไหล่ออกมา ไปกราบผู้เป็นสมภารวัดขอโอกาสพักด้วย ครับกับผม แนะนำตัวแจ้งสังกัดต้นสังกัดแจ้งสำนักมาจากไหนไปยังไง นี่ เรียกว่าอาคันตุกวัตร ถ้าภาษาบ้านเราก็ไปลามาไหว้นั่นแหละ ภัตตควัตรวัดในหอฉัน ฉันเสร็จต้องเก็บกวาดเช็ดถูศาลาที่ตัวเองนั่งฉันบนอาสน์สงฆ์ กวาดถูก่อนจะลุกไปก็เก็บเม็ดข้าวเก็บ น้ำที่มันหกอย่าให้มันหก เลอะเกลื่อนอยู่ไม่ได้ ไปอย่างราชสีห์ อยู่อย่างราชสีห์ด้วยความองอาจกล้าหาญ คำว่าอยู่อย่างราชสีห์ไปอย่างราชสีห์นี่ไม่ใช่ว่าอยู่อย่างเดรัจฉานนะ แต่เปรียบเทียบให้เห็นความองอาจของราชสีห์ผู้ที่เป็นเจ้าป่า หรือที่เราเรียกว่าสิงโต ไม่ได้ให้อยู่อย่างเดรัจฉานนะราชสีห์หรือสิงโตมันเป็นเดรัจฉาน อย่าทำตัวเยี่ยงมัน แต่ให้ทำตัวอย่างมัน อยู่ด้วยความองอาจไม่ต่อบทต่อกรกับกิเลส มีแต่จะหักดิบกิเลส ไม่ตอแย ไม่หลงมุมกิเลส ไม่ใช่อยู่ไปเช้าชามเย็นชามข้อวัดปฏิบัติก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร อันนี้ใช้การไม่ได้ ถ้าครูบาอาจารย์พูดหน่อยนึงมันก็น้อยใจแล้ว มันก็โกรธแล้ว ตัวเองทำผิดอ่ะทำไมท่านจะพูดไม่ได้มาศึกษาข้อวัดปฏิบัติในสำนักท่านถ้าท่านไม่บอกไม่สอนแล้วใครจะสอน ก็ท่านเป็นครูบาอาจารย์อ่ะ ท่านเป็นเจ้าสำนักอยู่ในที่นี้อ่ะ เรามาบวชเราก็มาด้วยความสมัครใจ ท่านไม่ได้ถือธูปเทียนแพไปอาราธนานิมนต์เราที่บ้านให้เรามาบวชไม่ได้อ้อนวอนขอร้องท่านซะหน่อย ไม่ได้ท่านไม่ได้ไปอ้อนวอนขอร้องเราซะหน่อย เราต่างหากที่เสียสละเย้าเดือนมาเพื่อที่จะมาบวชเพื่อที่จะศึกษาอยู่กับท่าน ท่านเป็นครูเป็นอาจารย์เราถ้าท่านบอกท่านสอนเราไม่ได้แล้วใครจะบอกจะสอนเราได้ เนี่ยพากันเข้าใจอย่างนั้นสิ นี่ข้อวัดปฏิบัติ แล้วก็วัดในโรงฟืน เตรียมน้ำเตรียมฟืน เตรียมแก่นขนุนไว้ย้อมผ้า นี่บดลู่วัดแล้วไปนี่ ที่บอยมันเอา แก่นขนุนไปให้ ผู้ใดสาวจนสิออกพรรษาหรือพระใดๆต้มอยู่ เรื่องทำงานให้ครูบาอาจารย์เหมือนกันได้ไม่ได้ยังไงให้มากราบเรียนท่าน เสร็จไม่เสร็จถึงไหนแล้วต้องมากราบเรียนไม่ใช่ทอดธุระ เฉยไม่บอกไม่กราบ อันนี้ใช้การไม่ได้ เรียกว่าเป็นผู้ละเลยต่อหน้าที่ละหลวมเพิกเฉย ทอดธุระอันนี้ก็ไม่ดี ถ้าเป็นพระท่านก็ปรับอาบัติทุกกฎ บอกอะไรไปแล้วไม่เอาใจใส่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับมากราบเรียนท่านนั่นท่านปรับอาบัติทุกกฎถือว่าทอดธุระในกิจที่ครูบาอาจารย์มอบหมาย น่ะฟังสิ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะเจาะจงจะจับผิดพระเณร ไม่ใช่ว่าจะจับผิดอะไรอะไรก็จะปรับอาบัติทุกกฎไม่ใช่ ในวินัยท่านบอกไว้ชัดเจนทุกอย่างที่เป็นการเผลอสติล้วนแล้วแต่เป็นอาบัติทุกกฎทั้งสิ้นนะฟังสิ ถ้ามันไม่มีความตั้งใจไม่มีความจงใจจริงใจในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านมอบหมายหรือที่มันเป็นข้อวัดอย่าหวังเลยว่าจะได้รับความสำเร็จ อย่าไปพึ่งอย่าพึ่งไปพูดถึงมรรคผลนิพพานสวรรค์พรหมโลก เอาข้อวัดภายนอกนี้ให้ได้ซะก่อนเอาของหยาบๆนี้ให้ได้ซะก่อน ของหยาบๆมันทำไม่ได้มันไม่มีทางที่จะไปพังอวิชชาในหัวใจมันได้หรอก เมื่อไหร่ถ้าของภายนอกละเอียดนั่นแหละภายในก็ย่อมละเอียดไปตามๆกันเพราะภายนอกก็แสดงออกมาจากภายในโดยประการทั้งปวง ถ้าภายนอกมีความหยาบโลนนั่นแสดงว่าภายในหยาบโลนเต็มประตูเลย ถ้าภายนอกละเอียดภายในก็มีความละเอียดเต็มไปด้วยกันทั้งนั้นแหละ ดูพระดูเณรมันดูไม่ยากมันดูที่ข้อวัดปฏิบัติเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งหลับตาเล็งฌานเล็งญาณดูหรอก นั่งหลับตามันไม่เห็นกันหรอกลืมตาใส่กันนี่มันถึงจะเห็นกัน อย่าหล่อๆแหล่ๆนะอยู่กับเราอ่ะ อยู่กับผมถ้าผมไม่ดุด่าว่ากล่าวแล้วใครจะดุด่าว่ากล่าวได้ อย่ามาแสดงความเผยอพยองในอำนาจแห่งกิเลสในใจแสดงออกมาเป็นเจ้าเรือนของใจไม่พอมาเป็นเจ้าเป็นจอมในวัด มาทิ่มมาแทงครูบาอาจารย์ไม่ได้นะ ท่านบอกท่านสอนท่านแนะท่านนำอะไรก็ต้องน้อมเอาไปปฏิบัติ อย่าเป็นลูกศิษย์ หลังครู สิ่งที่เทศนี้ไม่ใช่ว่าเทศแต่ปากพาทำด้วยอยู่ทุกวันทำให้เห็นด้วย ไม่ใช่ไม่ได้พาทำไม่ใช่ไม่พาทำทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย มาอยู่นี่มันลำบากขนาดไหนก็ให้มันลำบากแต่กายแต่หัวใจให้มีอรรถมีธรรมมันก็พอเป็นพอไปในสมณวิสัย ไฟฟ้าก็ไม่มีก็ไม่เป็นไร ไฟราคะโทสะโมหะอยู่ในใจมันก็พอแรงแล้วจะเอาไฟอะไรมาสุมเข้าอีก อยู่กันเหงื่อไหลกระโชกมันก็กระโชกด้วยกันทั้งนั้น ตอนเช้าฉันอยู่ดีๆนี่จีวรนี่เปียกหมด ไปบิณฑบาตซ้อนผ้าสังฆานี่ผ้าสังฆาเปียกหมด มันก็เปียกด้วยกันทั้งนั้นน่ะ ครูบาอาจารย์ก็คนเราก็คนพระในในวัดก็คนมันตายมันก็ตายด้วยกันทั้งหมดเนี่ย เป็นมันก็เป็นด้วยกันทั้งหมดเนี่ย ต่างกันที่ไหนอ่ะ นี่ให้พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่ารอแหละอย่าโลเล ตั้งใจใส่ข้อวัดปฏิบัติธุดงควัตรสิบสามขันธวัตรสิบสี่นั่นแหละเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสของพระกรรมฐานอย่างเลิศเลอที่สุด เหนือไปกว่านี้ไม่มีแล้ว พากันตั้งใจนะ รู้จักความเป็นระเบียบรู้จักความสะอาดความเรียบร้อย อย่าเอานิสัยฆราวาสมาใช้ในเพศสมณะ ใช้การไม่ได้ เอาล่ะที่นี่พอ